สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทียี่สิบแปดมิถุนายนสองห้าหกสองที่กองบัญชาการตำรวจนครบาลกรณีเจ้าหน้าที่ตำรวจจับกุมตัวนายศิลาหรือว่าเก๋หรือว่าทอมสี่สิบห้าปีอาชีพขายป๊อปคอร์นตามตลาดนัดภูมิลำเนาอยู่ที่ถนนสายไหมแขวงและเขตสายไหมกรุงเทพมหานครผู้ต้องหาตามหมายจับศาลอาญาธนบุรีลงวันที่ยี่สิบแปดมิถุนายนหกสองข้อหากระทำชำเราเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีและพรากผู้เยาว์อายุต่ำกว่าสิบห้าปีไปเสียจากบิดามารดาโดยจับกุมตัวได้ที่ห้างสรรพสินค้าโลตัสบางแคเพชรเกษมบางแคเหนือกรุงเทพมหานครเหตุนะเกิดเมื่อยี่สิบเจ็ดพฤษภาคมสองห้าหกสองนายศิลาผู้ต้องหาได้เก็บโทรศัพท์มือถือของนางสาวแพรวอายุสิบสี่ปีเป็นนักเรียนโรงเรียนชื่อดังย่านฝั่งธนบุรีเจ้าตัวทำตกไว้ริมถนนเพชรเกษมต่อมานายศิลาได้ตรวจสอบภายในก็พบภาพภายในโทรศัพท์มือถือเห็นภาพวาบวิวที่เหยื่อเคยถ่ายตัวเองบันทึกเอาไว้ดูจึงวางแผนติดต่อกับเหยื่อเพื่อนัดหมายให้ไปพบเพียงลำพังเมื่อเหยื่อเดินทางไปตามนัดปรากฏว่านายศิลาได้ลวงเหยื่อขึ้นรถขับเข้าไปในโรงแรมม่านรูดลงมือข่มขืนกระทำชำเราเหยื่อหนำซ้ำยังไม่ยอมคืนโทรศัพท์ที่เก็บไว้ได้ตามที่รับปากเอาไว้ให้กับเหยื่อต่อมานายศิลาได้วางแผนนัดติดต่อกับเหยื่ออีกครั้งหากไม่ยอมเดินทางไปพบตามคำสั่งจะนำภาพวาบวิวในโทรศัพท์ดังกล่าวโพสต์ประจานในโลกโซเชียลเลยเหยื่อตัดสินใจบอกผู้ปกครองเข้าร้องทุกข์กับนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมก่อนที่จะเดินทางเข้าพบตำรวจเจ้าหน้าที่ตำรวจวางแผนซ้อนจับกลุ่มนายศิลาเอาไว้ได้ตรวจสอบเบื้องต้นพบว่านายศิลาผู้นี้ยังมีหมายจับศาลจังหวัดมีนบุรีลงวันที่สิบสองธันวาคมสองห้าห้าเจ็ดข้อหาพรากผู้เยาว์และกระทำอนาจารเด็กอายุต่ำกว่าสิบห้าปีติดตัวด้วยอีกคดีหนึ่งเบื้องต้นชุดจับกุมแจ้งข้อกล่าวหานายศิลาว่ากระทำชำเราเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีซึ่งไม่ใช่ภริยาหรือสามีของตนโดยเด็กนั้นจะยินยอมหรือไม่ก็ตามพรากผู้เยาว์อายุต่ำกว่าสิบห้าปีไปเสียจากบิดามารดาผู้ปกครองหรือผู้ดูแลโดยปราศจากเหตุสมควรเพื่อการอนาจารพาบุคคลอายุไม่เกินสิบห้าปีไปเพื่อการอนาจารก่อนนำตัวส่งพนักงานสอบสวนเจ้าของท้องที่สน.ภาษีเจริญดำเนินการตามกฎหมายส่วนคดีที่เกิดขึ้นในท้องที่สน.สายไหมเมื่อปีห้าเจ็ดก็จะได้ติดต่อพนักงานสอบสวนเจ้าของคดีมาอายัดตัวดำเนินคดีเพิ่มเติมกันต่อไป
เนี่ยเขาก็เลยไอ้ผู้ชายคนนั้นอะมันเจอโทรศัพท์ใช่ไหมแล้วมันก็มาบอกหนูขอมีอะไรด้วยค่ะ หนูก็เลยบอกว่า นั้นโอเคค่ะเขานัดหนูที่โลตัส โลตัสบางแคหนูก็ไปตามนัดเลิกเรียนแล้วก็ไปเลยในชุดพละค่ะ แล้วทีเนี้ยเขาอะ เหมือนกับว่า ขู่ถ้าเราไม่ไปวันนั้นอ่ะเขาจะรูปไปประจานเพจนี้เพจนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วพอตอนนั้นคือไปโรงแรมกินอินแล้วเออเขาอาบน้ำก็มีอะไรกันเสร็จปุ๊บก็กินยายาคุมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วทีเนี้ยเขาอ่ะก็มาส่งที่หนูบอกละเสร็จปุ๊บก็คิดว่าจะจบตรงนั้นแต่มันก็มีเหตุการณ์เนี้ยต่อต่อมาทักมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะหนูก็พยายามที่จะปฏิเสธ ข้ออ้างอะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะไปหมดอะค่ะ จนแบบอ้างไม่รู้จะอ้างยังไงแล้วอะค่ะจนมาถึงวันเนี้ยค่ะ หนูก็เลยแบบ โอเคนั้นคือเราต้องไปบอกเพื่อนแหละเออโทรไปปรึกษาเพื่อนว่า มึงทำไงดีอะไรอย่างเงี้ย คือกูส่งรูปไปให้เขานะเพื่อนมันก็เข้าใจว่ารูปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออมึงกู ถูกล่อลวงนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวพอมาอีกวันหนึ่ง เพื่อนก็เลยบอกว่ามึงบอกครูเหอะตัดใจบอกครู บอกครูเสร็จปุ๊บครูเขาเรียกตำรวจครูโยที่ที่เคยไปสอนนะคะมามาดำเนินเรื่องให้ เขาก็เลยบอกเขาก็เลยให้ข้อแนะนำคือบอกพ่อแม่ซะให้พ่อแม่รับรู้ถึงเขาจะด่าเขาจะว่าไงเขาก็เป็นห่วงเราอย่างเงี้ยค่ะ หนูก็เลยโอเคบอกก็บอกคือตอนนั้นก็ร้องไห้ว่าเราทำอะไรลงไปอะไรเงี้ย หนูก็เลย นั้นบอกก็คือบอกไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อจะเอาคนร้ายมาทำโทษมาตามกฎหมายอะค่ะ แล้วพอ พอพอมาถึงวันนี้ จับคนร้ายได้แล้วโอเคก็ทุกคนโล่งใจหมดแต่แค่ตอนนี้คืออยาก ให้ตำรวจทำตามกฎหมายเอาคนชั่วเข้าคุกให้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอจับได้วันนี้แบบโล่งใจมากค่ะ
แล้วมีอะไรจะเตือนพี่น้องประชาชน
อะไรนะคะ
มีอะไรจะเตือนประชาชนไหมครับ
ก็อยากให้ทุกคนระวังตัวในโลกโซเชียลมากขึ้นนะคะ แบบมีใครทักมาหรือไม่มีรูปตัวเองขึ้นหรือ หรือไม่มีข้อมูลอะไรเงี้ยค่ะให้ระวังเอาไว้ อย่าเพิ่งไปคบใครดูจากโปรไฟล์อย่างเงี้ยค่ะต้องเจอตัวจริงมากกว่ารูปโปรไฟล์เพราะมันไม่น่าเชื่อถือค่ะ